สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.ตำบลน้ำคำ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลน้ำคำ มีนักศึกษาในระดับประถมศึกษาจำนวน สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน แปดสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน สถิติการเข้าสอบนักศึกษากศน.ตำบลน้ำคำ การเข้าสอบ เอ็นเน็ต คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองหนึ่ง การเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกหนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจ หลักสูตร การทำปลาทูนึ่ง หก ชั่วโมง จำนวน สาม กลุ่ม กลุ่มสนใจหลักสูตร การทำยาหม่องสมุนไพร หก ชั่วโมง จำนวน สอง กลุ่ม กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร การทอเสื่อกก สี่สิบ ชั่วโมง จำนวน หนึ่ง กลุ่ม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการชุมชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอสุวรรณภูมิ
อันนี้เป็นจำลองอยากมีปอดสีอะไรนะคะ อันนี้คือปอดดีแม่ไม่ใช่หนูจ้ะ นะคะ
การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการหน้าบ้านสวยด้วยกระถางยางรถยนต์ วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอสุวรรณภูมิ กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการ อบรมจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านส้มโฮง ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด กิจกรรมหมุนเวียนสื่อห้องสมุดประชาชนสู่กศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผู้ลืมหนังสือร่วมกับครูอาสาสมัคร บริการยืมคืนสื่อหนังสือเรียนหนังสือเบ็ดเตล็ด กิจกรรมประชาสัมพันธ์ทางแฟนเพจกศน.ตำบลน้ำคำงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นางสาวนุชดารัตน์มาแสวง เจ้าหน้าที่แผนงานและโครงการ นาง Areerut มทิปิไข เจ้าหน้าที่งานทะเบียน และปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทันต่อเวลาที่กำหนด